สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เจอเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ และเหมือนเดิมเลยเจอกับเอมี่ เอมี่ก็อัปเดตรถยนต์สวยๆให้ชมอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะนำเสนอเป็นรถเข้าใหม่ค่ะ Toyota ฟอร์จูนเนอร์ สองจุดสี่ ตัว G นะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ กับราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถมือเดียวสวยงาม ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำรับประกันโครงสร้างเลยนะคะว่ารถสวยตรงปกแน่นอน แล้วคันนี้นะคะฟรีดาวน์ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตลอดสัญญา ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาเอมมี่ที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะนะดูไฟหน้ากันค่ะ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี เนี่ยคะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้าตกแต่งด้วยเส้นสายลายโครเมียมสวยงามมากๆเลย ตัดหมอกมีให้เรียบร้อยจากโรงงาน ไฟเลี้ยวด้านหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะป้ายทะเบียนสองขอไข่ออ่างห้าสี่หกสองกรุงเทพเลยได้ป้ายนี้ไปใช้งานค่ะ ในส่วนตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆโรงงานติดรถมาเลยแม็กเป็นสีบรอนซ์เงินสวยงามแม็กไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะนะคะยางดันลอปปลายปี ยี่สิบสี่ ยางใหม่แกะกล่องเลย ใช้งานได้อีกยาวๆเลยสำหรับตัวยางนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะ สีสวยมากๆ คันนี้เพิ่งมาถึงวันนี้ที่เพชรยนต์ เอมี่ก็มารีวิวให้พี่ๆได้ดูกันก่อนนะคะเผื่อใครตามหาอยู่ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวนะ ในตัว แล้วก็ภาษีพรบนี่ค่ะ หมดปี หกเก้า พฤษภานะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะคุณพี่จ๋าหนึ่งปี มาชมภายในกันค่ะนะคะ ภายในนี่ดูโครงสร้างกันก่อนนะ โครงสร้างเห็นไหมคะ กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะคะ เดิมหมดเลย วัสดุภายในออกแบบมาค่อนข้างดีนะ แล้วก็น็อตยึดประตู ไม่เคยแกะไม่เคยถอด โครงสร้างเดิม เสาบีนะคะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ ข้างคนขับ เบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าเลยคันนี้ แล้วก็ตัว อ่า เสาบีเห็นไหมคะ รอยน็อตพวกนี้ไม่มีขยับเลยนะคะ น็อตเดิม ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ รับประกันได้เลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยถูกใจแน่นอนสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกระจกก็เดิมทุกบานนะคะ เส้นสาย อ่า ตามโครงสร้างก็ยังเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ รับประกันเลยความสวยความ อ่า ตัวรถนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับ อ่า ด้านหลังนะคะ ก็ดูคลาสสิกเนี่ยสำหรับโฉมนี้นะ ดูทันสมัยมากๆ ตัวรถเนี่ยสวยเนียนมากๆ ไม่มีประวัติชนหนัก ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะคะ เส้นคมๆสวยงามเลย ไฟท้ายของเดิมติดรถมานะคะ นี่ ด้านหลังเห็นไหมคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนัก ตัวนี้เป็นตัว G นะคะประตูฝาท้ายก็จะเป็นระบบแมนนวลอยู่นะคะก็ เผื่อใครชอบเนาะคันนี้ปียี่สิบสองนะคะราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตามงบนะได้รถปีใหม่ไม่น้อยโครงสร้างด้านหลังก็เดิมโรงงานค่ะนะคะไม่มีชนหนัก ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะรับประกันโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าลูกค้าตรวจพบเจอรถชนหนักพลิกคว่ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะสำหรับรถที่เพชรยนต์เรามีวารันตีหลังการขายให้นะคะแล้วก็มีหนังสือสัญญารับรถให้ด้วยถ้าพี่ตรวจพบเจอรถชนหนักหนูรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะนะคะใครสนใจคันนี้นะคะมาจับมาจองกันได้เลยรับประกันว่า รถสวยมากๆมาทดลองขับรถกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าที่เพชรยนต์นะมาหาเอมมี่ได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะติดต่อเอมมี่ที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิป add ไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์เบอร์โทรไลน์ชื่อเอมมี่นะคะนี่ค่ะล้อแม็ก เดิมทั้งสี่ล้อยางปียี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะไฟด้านหลังก็ยังเป็นไฟสีเหลืองอยู่ นี่ค่ะด้านหลังก็จะมีที่พักแขนนะแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะนั่งสบายๆมีที่ชาร์จแบตด้านหลังให้ สำหรับด้านหน้านะคะก็ประตูฝั่งคนขับ นะวัสดุสีดำหมดเลยคุมโทนดำกระจกปรับออโต้สี่บานระบบ central lock นะคะ โครงสร้างก็คือเดิมหมดเห็นไหมคะเสา A เสา B ให้ดูกันชัดๆว่าเดิม นี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ได้ดูกัน นะคะสตาร์ทแล้วอ่ะทีเดียวติดนะคะสำหรับตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะไมล์ของตัวปีสองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า กิโลไมล์เดิมไมล์แท้นะคะไม่มีการกรอการกลับเลขไมล์หน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องมองหลังมีให้นะคะกล้องถอย นะเดี๋ยวให้ดูกล้องถอยกันกล้องถอยก็ก็ชัดนะนะคะไม่ได้มัว นี่ค่ะมีกล้องถอยให้แอร์คู่หน้า dual zone ค่ะปรับอิสระคู่หน้า นะคะแล้วก็ตัวคอนโซลกลางตกแต่งลายไม้สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ รถสวยมากๆเนียนกริบเลยเผื่อใครสนใจคันนี้นะคะรับประกันเลยว่าถูกใจแน่นอนคันนี้ไม่หกหมื่นกิโลเท่านั้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะระบบ อ่า paddle shift มีมาให้แล้วสำหรับในตัว สองจุดสี่ รุ่น G นะคะ เราไปดูห้องเครื่องกันค่ะนะคะเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์จะสวยงามแค่ไหนนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานค่ะ เนียนกริบเลยเลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่ากิโลทำอะไรเครื่องยนต์โตโยต้าไม่ได้แน่นอนคันนี้เป็นเครื่องยนต์อ่าเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะแผ่นเพจพี่ดูเห็นไหมคะเดิมๆหมดเลยโครงสร้างเดิม ฝากระโปรงหน้าเดิมค่ะนะคะจุดที่บอบบางที่สุดนะคะก็จะเป็นพวกอ่าฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังประตูซ้ายประตูขวานะคะเป็นจุดที่บอบบางที่สุดดูรถชนหนักไม่หนักก็ดูจากอ่าตรงนี้เป็นหลักได้เลยค่ะ นะคะ คานหน้าแก้มตรงแก้มซ้ายเดิมหมดเลยพี่ นี่ รอยน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งคือเดิมหมด รับประกันโครงสร้างเครื่องยนต์เดิมเลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ เราซื้อเล่มจริงเข้ามาที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ได้โอนลอยเข้ามานะ นี่ค่ะฝากระโปรงสติ๊กเกอร์จากทางโรงงาน รอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์พวกนี้ยังอยู่ครบเลยแผ่นกันความร้อนใหม่เอี่ยม ดู make sense นะคะกับเลขไมล์หกหมื่นโลนะ ถือว่าไมล์น้อยมาก ๆ จริง ๆสำหรับใครนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากได้เป็นเจ้าของอยากจับอยากจอง Toyota ฟอร์จูนเนอร์ สองจุดสี่ ตัว G นะคะปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หกหมื่นสี่พัน กิโล กับราคา เก้าแสนหกหมื่น อ่า เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตลอดสัญญานะคะสนใจคันนี้ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวรับชมกันว่าคลิปหน้าเอมมี่จะเอารถครอบครัวรุ่นอะไรคันไหนมาให้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ